มันเริ่มจากความฝัน ฝันร้ายที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกคืน ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางความมืด ผมมองไม่เห็นหน้าเธอชัดเจน แต่สัมผัสได้ถึงความโกรธแค้น คุณนอนทับหลุมศพของฉันเมื่อคืน เสียงกระซิบแผ่วเบา แต่เย็นยะเยือกดังในหูผม ผมสะดุ้งตื่นทุกครั้ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมานอกอก ผมพยายามคิดว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่ความรู้สึกมันหนักแน่นเกินไป มันเหมือนจริงจนน่ากลัว คืนต่อมาผมตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสุสานเก่าแก่ในละแวกบ้าน และแล้วผมก็เจอ รูปถ่ายสุสานร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมมากนัก ในรูปมีป้ายหลุมศพที่ผุพัง ผมอ่านชื่อบนป้าย มันตรงกับชื่อที่ผู้หญิงคนนั้นกระซิบในฝันทุกคืน อรุณี อรุณีศรีสวัสดิ์ ผมตัดสินใจไปที่สุสานร้างแห่งนั้นในคืนนั้นเอง บรรยากาศวังเวงและน่าขนลุก ผมเดินตามหาหลุมศพของอรุณี ในที่สุดผมก็เจอ มันเป็นเพียงกองดินที่ทรุดโทรม ไม่มีแม้แต่ป้ายชื่อ ผมยืนอยู่ตรงนั้น รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ ผมก้มลงมองพื้นดิน และสิ่งที่ผมเห็นคือ รอยเท้า รอยเท้าที่เปื้อนดินโคลน รอยเท้าที่เล็กและเรียว เหมือนรอยเท้าของผู้หญิง ผมรีบกลับบ้านด้วยความหวาดกลัว คืนนั้นผมไม่ได้ฝันร้าย แต่ผมได้ยินเสียงกระซิบ เสียงกระซิบที่ดังมาจากใต้เตียงของผม คุณทำไมไม่ขอโทษฉัน ผมรีบเปิดไฟมองไปใต้เตียง ไม่มีอะไรนอกจากความมืดมิด แต่ในเช้าวันต่อมา ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยขีดข่วนยาวบนหลังของผม รอยขีดข่วนที่แดงก่ำและเจ็บแสบราวกับถูกเล็บคมๆกรีด ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าอรุณีต้องการอะไร และผมรู้ว่าผมจะต้องทำอะไร แต่คุณละเคยรู้สึกไหมว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองคุณอยู่ แม้ในที่ที่คุณคิดว่าปลอดภัยที่สุด เคยเจอเรื่องหลอนแบบนี้ไหม ถ้ามีฝากเล่าไว้หน่อยนะครับ และถ้าฟังแล้วรู้สึกขนลุก อย่าลืมติดตามหลอนติดหูนะครับ เรื่องต่อไปอาจเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ภาพประกอบ ฮุก ภาพซูมเข้าไปในดวงตาที่เบิกโพลงในความมืด เห็นเงาสะท้อนของป้ายหลุมศพ เนื้อหา ภาพสุสานร้างในคืนเดือนมืด มีเงาตะคุ่มคุ่มลางๆ ภาพมือที่สั่นเทากำลังถือไฟฉายส่องไปที่ป้ายหลุมศพที่ผุพัง ภาพรอยเท้าเปื้อนดินโคลนบนพื้นดิน ภาพใต้เตียงที่มืดมิด แต่มีเงาตะคุ่มคุ่มที่มุมหนึ่ง ภาพรอยขีดข่วนบนแผ่นหลัง จบ ภาพใบหน้าของผู้หญิงที่ดูโกรธแค้นในความมืด เห็นเพียงดวงตาที่จ้องมองมาอย่างอาฆาต CTA โลโก้ช่องหลอนติดหูที่ค่อยๆเลือนหายไปในความมืด พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา ติดตามพวกเรา